ผมวันนี้พบกับคอนพาแอ่วนะครับ วันนี้ผม กลับมาเยือนที่ถิ่นเก่านะครับ ที่โรงเรียนแม่สะเรียงบริพัตรศึกษาครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูโรงเรียนเก่านะครับ ตอนนี้ จบที่นี่มาประมาณ 10 15 ปีน่าจะได้นะ14 15 ปีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้ว่ามีความแตกต่างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่เรียนอยู่ที่บริพัตรนะครับผมมาดู โรงเรียนตัวเองนะครับ โรงเรียนเก่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างครับผมเชิญครับผม นี่ป้ายทุกอย่างตอนนี้ทำใหม่หมดนะครับ โรงเรียนแม่สะเรียงบริพัตรศึกษา นี่ครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ความยามครับทุกคนยังอยู่ที่เดิมนะครับ หลังเก่า แต่ว่า ตั้งแต่เข้ามาข้างในนะฮะ เหมือนว่าทุกอย่างตอนนี้สร้างใหม่เยอะมากเลยนะครับผม นี่นะฮะ ตึกฝั่งโน้นครับผม สีม่วงตึกนี้ก็สร้างใหม่ ฝั่งซ้ายมือครับ สนามฟุตบอล สนามฟุตบอลที่เคยเล่นนะครับ เห็นแล้วมีความสุขมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในต่อครับทุกคน อันนี้ก็ ดูครับ ที่นั่งสมัยแต่ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับทุกคน แต่ก่อนนี้โต๊ะจะไม่เยอะขนาดนี้นะครับ ตรงนี้ จะโล่งๆนิดนึงนะฮะ อันนี้ก็สำหรับเด็กเด็กเรียนนะครับ ของผมอยู่ข้างหลังโน้นนะครับ ทุกคน ไม่ค่อยเรียนครับผม เป็นเด็กดีครับ แต่ว่าจะอยู่ท้ายๆห้องหน่อย แล้วก็ไปอยู่แอบ อยู่ที่เก๊ามะม่วงนะครับผม <laughs> แล้วก็บอร์ดกลางนะครับทุกคนฮะ เก๊ามะม่วงและบอร์ดกลางนะครับ เพื่อนๆถ้าคนไหนที่ อยู่รุ่นเดียวกันนะครับจะจำได้นะครับผมบอร์ดกลางตรงโน้นเดี๋ยวจะพาไปดูครับผม ตึกนี้เป็นตึกใหม่นะครับทุกคน วันนี้ผมมากับเพื่อนนะครับ เพื่อนวานะครับผมเอาทักทายนะครับ อันนี้ตึกอย่างนี้ยิงมุกก่อน อ่ะ
นี่ไง
อันนี้ตกลงบอกฮู
โอ้โห
ไอ้โรงอาหารอยู่ทางใดนี่
โรงอาหารอยู่โน่น เขียว
เพื่อนนะครับโรงอาหารอยู่ฝั่งโน้นนะครับผมนี่นะฮะ
โรงอาหารเปลี่ยนใหม่
ครับ ของเก่าจะอยู่
ทางนู้น
ฝั่งโน้นนะครับ
ทางเข้า
ทางเข้า เดี๋ยวค่อยพาไปดูนะครับโรงอาหารเก่าโอ้ พระอาทิตย์ตกสวยมากครับทุกคน กับตึกสีม่วงนะครับ สีประจำโรงเรียนคือ เหลืองเขียว
เขียวเหลือง
เหลืองเขียวเหลืองนะครับ คนนี่สนามฟุตบอลนะครับ แต่ก่อนก็ เป็นนักฟุตบอลเหมือนกันนะครับผม เล่นสนามที่นี่นะฮะ
เป็นเด็กเก็บบอลเนี่ย
เด็กเก็บบอลนะครับผมไม่ใช่นักฟุตบอลนะครับ แต่ก่อนนี่เตะไม่ค่อยโดนนะครับ
เอ้ยถามน้องก่อนแล้วว่าตึกนี้ชื่อตึกอย่างเนี่ย
ถามเลย
น้องครับ
เดี๋ยวทักทายน้องเขานะครับ
ชื่อตึกเนี่ยฮะ ตึกสิริยิ่งคุณากร ตึกสิริยิ่งคุณากรอ๋อ
ตึกอย่างก็
ตึกสิริยิ่งคุณากร
อันนี้ตึกเฮียนไหมก่อน
คุณากรอ๋อ
เป็นตึกเรียนไหมเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือตั้งแต่ม
อ๋อ
ม.ต้น
มอต้นเอาตึกมอต้น
ต้น ถึงมต้นเฉยๆเนาะ
วันนี้แต่ละชั้นนี่มีกี่ห้องอะ มอต้นเหมือนมหนึ่งอะมีกี่ห้องเฉลี่ย
เฉลี่ยต่อห้อง
ม.ต้นมี7ห้อง
7 ห้องอ๋อ
7 ห้องมปลายครับ
ม.ปลายมี10
10 ห้อง
10 ห้อง ตอนนี้อยู่เนี่ย
ช่ วงนี้ก็
7-8 ห้อง 7-8ห้อง
7-8 ห้อง มปลายก็7-8ห้องเหมือนกัน
ประมาณนั้นแต่ละออนเยอะขึ้นเนาะ
เยอะขึ้นแม่นขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ก็ตอนนี้ เหมือนเด็กๆจะเยอะขึ้นนะครับทุกคนมปลายมต้นนะครับมต้นก็ยังเท่าเดิมนะครับแต่มปลายเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปดู โรงอาหารใหม่ก่อนนะครับ
ปกเกษม
ทุกคนครับตอนนี้เรามาอยู่ที่
ปก
โรงอาหารใหม่นะครับ
เกษมทิพย์กับป
ชื่อว่า
กเจ็ด
ปกเกต
พันทิพย์
ทันทิพย์ น่าจะใช่นะฮะ ภาษาไทยเป็นภาษาที่ยากที่สุดแล้วผมอ่านไม่ออกนะครับ
ในโลก
ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ
ภาษาไทยเป็นภาษาที่ยากที่สุดในโลก
นี่มากันสองคนอ่านไม่ออกสักคนนะ ตอนนี้รู้สึกว่าโรงอาหารที่นี่ดูสะอาดมากครับทุกคน สะอาดเรียบร้อยนะครับนี่ คิดถึงสมัยเรียนครับผมแต่ว่าไม่ใช่ตรงนี้นะครับ
มี 10 ช่องเหมือนเดิม
ตอนนี้ก็เราไปดูอาหารครับผมว่ากับข้าวยังราคาเท่าเดิมไหมครับแต่ก่อนนี้ผมเริ่มที่10 บาทนะครับข้าวราดแกง ตอนนี้ไม่รู้เท่าเดิมไหมครับไม่ได้เขียนราคานะฮะ นี่นะครับทุกคน
ราคานักเรียนเนี่ย
เมื่อราคาไม่ได้บอกไว้เลย
นี่ไงมี
ไหน
นี่ไง
เดี๋ยวดูราคาครับทุกคนครับเท่าเดิมครับ
20 ถึง 25 บาท
โอ้ก๋วยเตี๋ยวแพงมากทุกคน สมัยผมนั้น อยู่ที่10 บาทครับผม
10 บาท 15 บาท
10 บาท 15 บาทครับผมพิเศษ15แต่ตอนนี้ราคาขึ้นเป็นเรื่องปกตินะครับตอนนี้ตามเศรษฐกิจนะครับ
อันนี้เป็นช่องผลไม้10 บาท
อ๋อผลไม้นี่ก็10 บาทก็ปกติอยู่นะแต่ก่อนนี่5 บาทนะครับ ตอนนี้10 บาท ก็เป็นเรื่องปกติครับทุกคน
มี ปกติมัน ยุคสมัยเนาะ
นี่นะฮะ เดี๋ยวตอนนี้จะพาไปดูโรงยิมนะครับทุกคนครับผม บริพัตรศึกษาสร้างคนดีสู่สังคมนะฮะ ฝั่งนี้ก็เป็นบ่อปลานะครับทุกคน อันนี้เป็นห้องตึกเหรอ สีเขียวเนี่ยตึกอะไรก็
อาคารหนึ่งอะ
ตึกอะไรก็
ตึกหมัวตึก
ตึก ไม่ใช่ตึกราชการเป็นห้องตึกเนี่ย ฝ่ายปกครองอยู่อะ แต่ก่อนนี่ตึกนี้นะครับทุกคนครับผม
ตึกประชาสัมพันธ์กะไม่ใช่ จำได้เหมือนกันนะเว้ย
ตึกที่ห้องปกครองนะครับแต่ก่อนนะฮะ นี่ครับโรงยิมครับทุกคนนี่ทาสีใหม่นะฮะ ตอนที่ผมอยู่ก็ ไม่ใช่สีนี้สีเก่าครับสีปูนนะฮะสีข้างบนนี่นะครับ
เก่า สีปูนเป็นสีขาว
แต่ตอนนี้
เป็นสีขาวหมดเลย
ตรงนี้ก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ สมัยตอนผมเรียนอยู่ก็เล่นวอลเลย์ตรงนี้นะครับเล่นวอลเลย์แล้วก็มีสนามบาสนะครับตรงนี้ นี่นะครับแล้วก็ออกกำลังกายมีโรงยิมด้วยแต่ก่อนนะฮะ ฝั่งนี้เป็นห้องสมุดห้องสมุด
น้ำแห้ง สมมติ
ไม่หรอ
น้ำแห้ง
โอ้ทุกคน แต่ก่อนนี่น้ำไม่เคยตั้งแต่ผมเรียนมา3 ปีน้ำไม่เคยแห้งนะฮะ
น้ำไม่เคยแห้ง
ตอนนี้เดี๋ยวต้องคุยกับใครครับนี่น้ำแห้ง
ป่าลงไปอยู่ใต้ขี้เปิงมั้ง
ปลาน่าจะตายหมดแล้วแต่ก่อนนี่ปลาเยอะมากนะครับทุกคน โอ้โหก็ช่วงนี้ก็ ภาวะโลกร้อนนะครับก็อาจจะมีบ้างนะครับผมที่น้ำแห้งก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เดี๋ยวเข้าไปดู ลองยิ้มสักหน่อยนะครับทุกคนนี่นะ นี่นะครับ อันนี้ป้ายปัจฉิมนะครับ ของม.6 ที่จบนะครับผม นี่ครับทุกคนสนามวอลเลย์นะฮะ แล้วก็สนามบาสเกตบอล ลงยิมนะครับ
ลุงยิ้มครับ
แต่ก่อนนี้มาเล่นฟุตซอลด้วยใช่ไหมครับว่าครับ
ใช่ครับผมอำนาจกับต่อจะโดนผมหลอก เมื่อก่อนผมจะเล่นเก่งกว่าพวกเขานิดหน่อย
นี่ อ๋ออันนี้มันไม่จริงนะครับไม่จริงนะฮะ แต่ก่อนนี้ฟุตซอลตรงนี้ครับสนุกมากครับทุกคน นี่นะ คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ
ตรงข้างบนนี้จะมี เล่นบาร์เนาะ
ฟิตเนส บาร์
ฟิตเนสจะมีดัมเบลมี บาร์ให้เล่นนะฮะ ไม่มี
ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับผม และข้างๆก็จะเป็นห้องน้ำครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำก่อนครับว่ายังเหมือนเดิมไหมครับ ยังจำได้อยู่นะครับว่าห้องน้ำมีข้างๆตรงนี้นะครับตอนนี้ล็อกประตูนะครับทุกคน นี่นะครับเป็นห้องน้ำอาจารย์มันนะครับ
นี่ห้องนี้เป็นของครู
เดี๋ยวเราไปกันต่อครับผมทุกคนครับ
ครับ ข้างหลังจะเป็นศาลาหกเหลี่ยม
ศาลาแปดเหลี่ยมครับตรงนี้แต่ก่อนนั้น ไม่รู้เหมือนกันเอาไว้ทำอะไรครับนี่ ศาลานี้
นี่ไง
จัดกิจกรรมอะไรแบบนี้
วิชาพละ
อ๋อวิชาพละ
ถ้าไม่ได้เล่นพละจะมาอะไรกันสักอย่างเนี่ยเกี่ยวกับ การเรียนการสอนนี่แหละ
นี่ผมไม่รู้ผมจำไม่ได้นะว่ามีไว้ทำไมนะฮะตรงนี้นะฮะ แต่ก็มันน่าจะมีจุดประสงค์นะครับแต่ศาลาแปดเหลี่ยม
แต่ผมเคยจำได้นะเขามาตั้งโต๊ะปิงปองตีกันตรงเนี้ย
ไม่รู้จะทำอะไรครับตั้งโต๊ะปิงปอง
<laughs> มันจะได้มีประโยชน์
จะได้มีประโยชน์นะครับแต่ก่อนนี้ไม่รู้จะทำอะไรนะฮะ
<laughs> จะได้มีประโยชน์
อันนี้ห้องเรียนประชุมห้องอะไรนะ
อ่า เดี๋ยวจำ
ห้องโสตศึกษา
ห้องโสดใช่ไหมห้องโสดใช่ไหม
ห้องโสตใช่ไหม ห้องอะไรนะห้องวีดีทัศน์อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับทุกคน นี่นะ
ชื่อไม่ได้แล้วครับ
นี่
ห้องปฐมนิเทศ
เว ห้องประถมนิเทศนะครับตรงนี้นะครับ
อ่า ห้องนี้เป็นห้องปฐมนิเทศ
นี่ดูบรรยากาศรอบๆครับ เขาว่าคนที่เริ่มมีอายุจะคิดถึงความหลังนะฮะผมก็คิดว่าแบบนั้นนะฮะ นี่ครับผมสีประจำโรงเรียน ทุกคนดูห้องนี้ครับผม นี่นะครับ
เพิ่งมีการจัดงานไป
นี่ห้องนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม
ห้องสมุดยังเหมือนเดิม
ข้างบนนี้จะเป็นห้องสมุดนะครับทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะครับห้องสมุดมีชีวิตต้นแบบโรงเรียนรุ่นที่5นะฮะนี่นะฮะ
โอ้
เอาเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่เหมือนเดิมเลยครับผม
เอาเละกว่าเดิมเหรอ <laughs> เอาไม่ใช่เละกว่าเดิมนะครับ
ลองแฟนข้างนี้ดู
ฝั่งนี้นะครับทุกคนครับไม่ใช่เละกว่าเดิมคือตอนนี้คือ
มันเมื่อก่อนมันจะเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ
อ๋อไม่ใช่ครับตอนนี้เขาเตรียมครับผมแค่เตรียมเฉยๆใช่ใช่ผมว่าน่าจะมีอีกชั้นหรือเปล่าครับผม
น่าจะเตรียมกิจกรรมอะไรสักอย่าง ข้างบนจะเป็นห้องคอมนะ
ถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมครับ
ห้องตัดต่อ
อันที่ห้องนี่ช่องเก็บของ
อะไรสักอย่างนี่แหละ
อ๋อข้างบนจะเป็นศูนย์คอมพิวเตอร์ครับทุกคนครับ
ได้ครับ
นี่ผมจำได้อยู่ผมเรียนคอมอยู่นะ แต่ก่อนผมจำได้ว่าผมเรียนอะไรนะ Adobe Photoshop ผมทำไม่ได้ครับ ผมจะไม่ค่อยมีความรู้ไม่ใช่ไม่ค่อยมี
ห้องคอม
เกี่ยวกับคอมนะครับผมจะไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับนี่ครับทุกคน ห้องคอมนะครับ
มันมีแต่คอมแต่มันไม่มีเก้าอี้เลย นั่นเด็กจะนั่ง
มีคอมบาบอกมีคอมไม่มีเก้าอี้นะครับ คือตอนนี้คือช่วงปิดนะครับก็เลยไม่ได้มีเก้าอี้นะฮะ ทุกคนครับตอนนี้มีเสียงดนตรีด้วยนะฮะน่าจะเป็นแอโรบิกหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ มันเป็นดนตรีของนักน้องๆเขาไม่ใช่เหรอ
มีต้นสายอ๋อร้องเพลงกัน
อืม
ไปเราไปกันต่อครับทุกคน เราจะทะลุ ตึกห้องสมุดเขาห้องเหรอตึกตรงกลางเนี่ยเป็นห้องเหรอ
ไฟเรียนนะฮะ
ตึกไฟเรียนแต่ว่าอยู่กลางน้ำเป็นห้องเหรอมันมีชื่อป่ะจ๊ะกะ
ตึกไฟเรียน
มันมีชื่อตึกอะ จำได้เหรอ
ผมจำได้แต่ตึกไฟเรียนนะ
ตึกไฟเรียนครับคือตึกนี้ถ้าคนไม่เรียนก็จะไม่ค่อยเข้านะฮะห้องสมุด
ก็คือใช่มันก็มันเย็นหน่อยครับตึกนี้จะเย็นๆหน่อยเมื่อก่อน
เพราะน้ำมันเยอะ
น้ำมันเป็นน้ำ
ตอนนี้น้ำหายนะทุกคน
แต่ตอนนี้น้ำหาย
อันนี้ถ้าจำไม่ผิดห้องวิทย์จะอยู่ฝั่งนี้นะฮะซ้ายมือหรือเปล่าครับ
ใช่ครับผม
ถูกต้องครับผมทุกคน นี่ห้องวิทยาศาสตร์
ห้องวิทยาศาสตร์กับ พิมพ์ดิด
อ๋อ คุณดิดเรา จะเดินดูสักหน่อยไหมครับ เราเข้าข้างในดีกว่า ทุกคนครับห้องจะมืดหน่อยนะครับนี่นะฮะ ห้องปฏิบัติการดาราศาสตร์นะครับ นี่
เป็นมัธยมศึกษา อืม ฮาร์เลย์
แต่ก่อนตอนที่เรียนนะต้องเก็บรองเท้าไว้หน้าห้องนะครับ แต่ก่อนนั้นไม่มีอะไรชั้นวางรองเท้า
ไม่มีครับ
ตอนนี้ก็ทำเรียบร้อยนะครับทุกคนนะฮะ
เรียงกัน
ยุคของเรานี่ยุค 90 นะฮะ
ยุค90
ตอนนี้
รองเท้าใหม่ๆมักจะหายบ่อยนะยุค90
รองเท้าวางหน้าห้องนี่อันตรายนะครับ
เมื่อยุค90นี่อะไรเป็นรองเท้าผ้าใบยี่ห้ออะไรครับของเราจะเป็น
นันยางหรือเปล่าโกซิตี้
นันยางกับโคซิตี้ครับสองยี่ห้อนี้
ครับผม ตอนนี้ไม่รู้ว่ายังมีอยู่ไหมครับ
เก่าตั้งแต่รุ่นพ่อครับผม <laughs> สโลแกนของเขานะ
สโลแกน โอ้ทุกคนก็นี่ก็ลานนะฮะ
เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นหินเป็นทรายนะครับ
ตอนนี้จะไม่มีทางแบบนี้นะครับทุกคน
นี่จะเป็นตัวจิ๊กซอว์หมดเลย
อันนี้เปลี่ยนเป็นจิ๊กซอว์หมดโอ้ทุกคน อันนี้วานนี่ต้นอะไรครับนี่ดอกสวยมาก
ซากุระหรือเปล่า
เอาซากุระไม่น่าจะใช่นะฮะซากุระคงไม่ขึ้นในเขตร้อนนะฮะ
ซากุระเมืองไทย
ซากุระบริพัตรนะครับ นี่ก็เป็นลานกิจกรรมนะครับมีลานเปตองนะครับนี่ทุกคนนี่บอร์ดกลางนะครับอันนี้สินค้าเลยนะ
สหกรณ์ครับผม
สหกรณ์ นี่
สหกรณ์ครับ
แต่ก่อนนี่มีแก๊งสหกรณ์นะถ้าแก๊งสหกรณ์ดูอยู่ก็ตรงนี้เลยนะฮะ
อ่า
ไปนั่งข้างๆตรงนี้นะฮะ
นี่ครับตรงห้ามป้ายห้ามจอดนะจะมีเก้าอี้
ตรงนี้นะ ตรงนี้แต่ก่อนจะมีเก้าอี้นะฮะทุกคนนี่นะฮะ นี่อันนี้กลุ่มบอร์ดกลางนะครับชอบมานั่งตรงนี้นะครับแล้วก็ฝั่งโน้นนะครับ อันนี้จะประมาณม.5 นะฮะม.6 จะอยู่ตรงนี้ครับผมบอร์ดกลางตรงนี้นะครับ สหกรณ์นี่ม.5 นะฮะม.6 จะเป็นบอร์ดกลางนะครับทุกคน
ตึกเขียว
ตรงนี้นะครับแอดบริพัตรทุกคนครับผมนี่อาคารใฝ่เรียนนะครับผม นี่ เอาผมอยากจะให้ เพื่อนๆทุกคนได้อ่านนะครับตอนนี้ก็จบไปแล้วแต่ผมยังอ่านแบบ ยังไม่ได้นะ จุมภพพันทิพย์นะครับอาคารใฝ่เรียนนะครับตรงนี้นะครับทุกคนนี่นะฮะห้องสมุดนะครับ อาคารกลางน้ำครับผมทุกคนนะฮะ ตรงนี้นะฮะ นี่มีความสุขทุกครั้งนะครับที่ ได้เยือนถิ่นเก่านะครับทุกคน นี่นะครับ ครับตอนนี้ก็ โรงอาหารเก่านะครับตรงนี้ คาเฟ่เทเรีย แต่ตึกนี้ตึกอะไรนะครับคากรรมใช่ไหมครับ
ค่ากรรมครับ
นี่ก็ คือตึกเก่านะครับแต่ว่า ทาสีใหม่เรียบร้อย แต่ว่าโรงอาหารตรงนี้ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่า นี่นะครับทุกคนเห็นป้ายไหมครับโรงอาหาร
เขากำลังจะ
ตอนนี้ก็โล่งนะครับไม่มีแล้วนะครับทุกคน ก็
อืม
น่าจะทำอะไรสักอย่างนะครับตรงนี้ ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าเขาจะสร้างเป็นอะไรนะครับ
เมื่อก่อน จะมีทางเข้าอยู่ตรงนู้นเนาะ
ใช่ใช่ฝั่งโน้นครับ สองทาง
อ่า แล้วเขาก็จะขายเป็นช่องเป็นช่องข้างนี้นะครับ
ช่องฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะแต่ก่อนจะมีฝั่งนี้ฝั่งเดียวครับทุกคนหน้าฝั่งนี้ก็เป็นทางเข้านะแล้วก็โต๊ะเต็มนะครับ
อ่าใช่ใช่ ครับ ตรงนู้นจะเป็นตรงข้างหน้านี้จะเป็นเวที
ใช่ครับผมเวที
ตรงเนี้ยครับตรงเขียวๆเนี่ยเป็นเวที
ตรงนี้เป็นอ่างล้างหน้าหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้เปลี่ยนแต่ก่อนเป็นเวทีนะตรงนี้ก็มีอะไรนะดนตรีอะไรนะ
ดนตรี
กลองอะไรพวกเนี้ยกีตาร์เรียกอะไรนะ
จะเป็นชมรมดนตรีหรือเปล่า
ประมาณนั้น
ตอนนี้จะเป็นอะไรครับ อ๋อเข้าใจแล้ว
น่าจะเป็นที่ขายของแต่ก่อน
เขาได้จะย้ายมาอยู่ตรงนี้แต่
ตอนนี้ก็เปลี่ยนทุกอย่างนะทุกคนแต่ก่อนเป็นเวทีนะครับ
อืม
ตอนนี้ก็โล่งหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปฝั่งโน้นต่อครับทุกคนครับผม
โอเค
ทุกคนครับตรงนี้ก็เป็นลานกิจกรรมนะครับเด็กๆก็มาเล่น
สนามเปตอง
วอลเล่นะวอลเล่วะ
สนามเปตอง
เปตองนะครับโอ้โหตาลายหมดนะครับ
แก่แล้วครับแก่แล้วเลอะเลือนฮะ
เห็นแก่ละครับผม นี่ห้องศิลปะนะครับทุกคนนี่นะฮะศิลปะ แต่ก่อนก็เรียนห้องนี้นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูสักหน่อยนะฮะ มณนิยม
มันเนาะ
นี่น้องๆเขาก็เล่น เปตองกันอยู่นะครับ
หายไปไหนเลย
เดี๋ยวมันด่าตรงนี้จะเป็น หมวดวิชาอุตสาหกรรมนะครับทุกคน นะ แต่ตอนนี้ปิดนะครับเราเข้าไปดูข้างในไม่ได้นะฮะดูข้างนอกพอแล้วนะครับผม
แต่เดี๋ยวนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่านะวิชาอุตสาหกรรม
ฮะ น่าจะมีว่า หรืออาจจะไม่มี นี่ทุกคนครับไปดูหอที่ผมอยู่แต่ก่อนนะฮะ นี่ห้องเก็บของครับผม
มาเดี๋ยวผมถ่ายให้ ไป
ทุกคนครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูหอเก่านะฮะแต่ก่อนผมเป็นเด็กหอนะฮะอยู่ที่นี่นะฮะ หอพักหอประจำนะครับ ตอนนี้ก็ เฮ้ยแต่มันเป็นหอไม่รู้ว่าหอผสมหรือเปล่านะแต่ก่อนจะเป็นหอชายนะครับตรงนี้ผมอยู่ตึกนี้นะครับทุกคนฮะนี่ ตึกแรกนะครับ ตอนนี้ก็สร้างใหม่นะฮะ ทำใหม่หมดนะครับ แต่ที่พักยังเป็น ห้องพักยังเดิมอยู่แต่ว่าข้างหน้าเขาทำใหม่นะครับ นี่เดี๋ยวเราไปฝั่งโน้นดีกว่าครับทุกคนเพราะว่าไม่กล้าไปรบกวนน้องๆเขานะครับ ผมเป็นคนขี้อายครับผม ครับทุกคนครับฝั่งนี้จะเป็นบ้านพักครูนะฮะนี่นะฮะ บ้านพักครูแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นหอหญิงนะครับแต่ผมไม่กล้าเข้าไปนะครับเดี๋ยวเขาว่า เป็นคนบ้าอีกนะฮะแล้วก็โรงอาหารของหอพักอยู่ฝั่งโน้นนะครับทุกคน นี่ มีความสุขที่ได้เยือนถิ่นเก่านะฮะทุกคน อันนี้ห้องมาที่ห้องอย่างไร
เกษตรครับผมหมวดวิชาเกษตรครับ
โอ้ อ๋อหมวดวิชาเกษตรนะครับตรงนี้โอ้แต่ก่อนเข้าไปนี่จำได้เลยครับผม ครูพิงบุหลัน ก็ปิดนะครับทุกคนเพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ นี่ห้องน้ำครับทุกคน
ห้องน้ำดีขึ้นมากเลยครับ
ห้องน้ำเหมือนจะสะอาดขึ้นนะแต่ก่อนในพื้นไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับผม
ก่อนจะเป็น
พื้นจะเป็นอะไรนะขี้ทราย
ดิ
เป็นดินทรายเนาะ
นดำครับ
ครับ
ฝนตก
ตอนนี้ก็มีสร้างใหม่ด้วยนะทุกคนข้างหลัง นี่นะ นี่ นะครับมีที่ล้างมือข้างหลัง
เมื่อก่อน
นี่ตึก
ก็วีรกรรมเยอะในห้องน้ำเหมือนกัน
อันนี้ ใช่ครับผม ทำไมนี่ห้องน้ำที่นี่นะครับสร้างไว้ติดกับถนน จะได้ครูเวลาทำอะไรจะได้เห็นนะครับ
ได้เห็น
นี่ม.1 2 3ห้องน้ำชายนะครับ ห้องน้ำหญิงอยู่ฝั่งโน้นนะครับทุกคน นี่ อันนี้ตึกม.ปลายนะครับทุกคนนี่กระบอกม่วงด้านหลัง ตอนนี้ฝั่งโน้นนะครับทุกคนจะเป็นอะไรนะ กำแพงตอนนี้ทำสูงขึ้นนะครับแต่ก่อนนี้โดดกันบ่อยนะครับโดยเฉพาะวานะครับผมคนนี้นะครับโดดบ่อยแต่ผมไม่ค่อยโดดครับผมไม่กล้าผมกลัวความสูง ไม่ค่อยโดดเท่าไหร่นะฮะ นี่ ฝั่ง คนครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเก๊ามะม่วงนะครับผมนี่ ตรงนี้จะเป็นส่วนมากจะเป็นหอมอต้นนะครับมอต้นมอปลายนะฝั่งโน้นนะครับนี่มอต้นนะ อันนี้ครับผม ห้องครู จำชื่อครูประจำชั้นไม่ได้ ถ้าครูได้ยินคงเสียใจนะ ครูอะไรรัดๆสักอย่างนะ ชื่ออย่างก็ครูภาษาอังกฤษอ่ะ
จำไม่ได้เหมือนกันครับ
ผมจำไม่ได้ผมขอโทษด้วยนะครับอาจารย์ครับผม เดี๋ยวผมไปค้นชื่อก่อนนะครับ คือห้องประจำชั้นอยู่ชั้นบนนะครับทุกคน นะชั้น3นะครับ ทับ3นะครับผมห้องผมนะครับ4/3 5/3 6/3นะครับ แล้วก็นี่นะครับชื่อตึก3นะครับทุกคนนะฮะ รณฤทธิ์เทพสิงห์นะ ขอล้างมือสักหน่อยนะฮะ น้ำไม่ไหลครับทุกคน ทำไมครับเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับ ครับผม อ๋อมีข้างล่างนะครับ เอาทุกคน ต้องเหยียบนะครับโอ้โห คือไม่รู้นะครับนี่ทุกคน ต้องเหยียบนะ โอ้ผมเปิดตั้งนานกว่าจะได้ โอเคครับมันต้องเรียนรู้ครับต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ บรรยากาศร่มรื่นมากครับทุกคนครับผม ทุกคนครับ ทุกคนครับผม ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงเรียนก็มีความสุขมากนะครับ โรงเรียนแม่สะเรียงบริพัตรศึกษานะครับผม ก็มาเยือนถิ่นเก่านะฮะโรงเรียนเก่าก็มีความสุขมากครับผม มาดูสถานที่ตอนนี้ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะนะฮะก็มาเจอน้องๆ มาเล่นกีฬาก็มีความสุขมาก แต่ก่อนตอนที่อยู่หอนะครับ แล้วก็มาเล่นฟุตบอลประจำเลยนะครับผมฝั่งโน้นนะฮะแล้วก็ เดิน แล้วก็เช้าๆก็มาออกกำลังกายนะครับ ตอนนี้ก็แก่แล้วนะฮะ อันนี้ก็เห็นน้องๆก็มีความสุขนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนนะฮะที่ เรียนที่นี่นะฮะก็กลับมาเยือนถิ่นเก่าได้นะครับแม่สะเรียงบริพัตรศึกษานะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับทุกคนครับผมที่ ติดตามชมนะครับ วันนี้คลิปก็ เรียบร้อยครับผม มาเยือนถิ่นเก่านะครับโรงเรียนแม่สะเรียงบริพัตรศึกษา แล้วมาเจอกัน EP ต่อไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณครับแล้วเจอกัน EP ต่อไปครับผมขอบคุณครับ
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid.